เทคนิคลับ กระตุ้นการหยั่งรู้ภายใน และมองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็น คุณกำลังจะค้นพบบางสิ่งที่จะเปลี่ยนวิธีมองโลกของคุณไปตลอดกาล นี่ไม่ใช่แค่เคล็ดลับจิตวิญญาณแบบที่คุณเคยได้ยินมา แต่เป็นเทคนิคโบราณที่ทรงพลัง จนถูกเก็บซ่อนมานานหลายศตวรรษ ถ่ายทอดเฉพาะผู้ที่พร้อมจะเข้าใจอย่างแท้จริง ถ้าคุณกำลังฟังข้อความนี้อยู่ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะบางสิ่งภายในตัวคุณกำลังตื่นขึ้นมา และฉันสัมผัสได้ว่า คุณพร้อมแล้ว คุณกำลังจะค้นพบบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณมาตลอด รอวันที่คุณจะระลึกถึง ความลับที่มีเพียงไม่กี่คนบนโลกนี้ กล้าจะเอ่ยถึง คุณยังจำครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกขนลุกวาบ หรือจู่ๆก็รู้อะไรบางอย่างโดยไม่มีเหตุผลได้ไหม คุณไม่ได้จินตนาการไปเองหรอก นั่นคือช่วงเวลาที่คุณสัมผัสกับม่านบางๆ ที่คั่นสองโลกออกจากกัน มีสองความเป็นจริงที่ดำรงอยู่คู่ขนานกัน และคุณเดินทางระหว่างสองโลกนี้มาตลอด เพียงแต่คุณอาจรู้ตัวแค่โลกเดียว ผู้คนบางกลุ่มได้เฝ้าดูแลความรู้นี้อย่างเคร่งครัดมาหลายชั่วอายุคน พวกเขาเรียนรู้วิธีเคลื่อนผ่านสองความจริงนี้อย่างง่ายดาย ราวกับแค่เดินข้ามจากห้องหนึ่งไปยังอีกห้องหนึ่งในบ้าน พวกเขาไม่ได้แตกต่างจากคุณเลย เพียงแต่รู้วิธีปลุกศักยภาพที่หลับไหลอยู่ สิ่งที่ฉันจะถ่ายทอดต่อไปนี้ ถูกเล่าผ่านกระซิบ จากครูสู่ศิษย์มาเนิ่นนาน ทำไมต้องปิดบังไว้มากมาย เพราะความรู้นี้ทรงพลังเหมือนไฟ มันสามารถส่องสว่างหนทาง หรือเผาผลาญทุกสิ่งได้ ขึ้นอยู่กับการใช้ของผู้ถือครอง แต่โลกกำลังเปลี่ยนไป และฉันรู้ว่าคุณก็สัมผัสได้เช่นกัน บางสิ่งในตัวคุณกำลังตื่นขึ้น เหมือนเศษความทรงจำที่กำลังคืนกลับ คุณรู้สึกไหม เหมือนกำลังจะจำอะไรบางอย่างสำคัญได้ จงตั้งใจฟัง เสียงข้างในกำลังเรียกคุณ ก่อนจะไปต่อ ขอให้คุณทำสิ่งหนึ่ง หลับตาลงชั่วครู่ สูดลมหายใจลึกๆ รู้สึกถึงอากาศที่เต็มเต็มลมของคุณ แล้วถามตัวเองว่า ฉันพร้อมแล้วหรือที่จะมองเลยม่านแห่งความจริง เพราะเมื่อคุณเรียนรู้เทคนิคนี้จะไม่มีวันย้อนกลับไปมองโลกแบบเดิมได้อีก มุมมองต่อความจริงของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ของขวัญหลงลืม ลองจินตนาการว่าคุณมีดวงตาที่สาม ไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่มันคือความสามารถตามธรรมชาติที่คุณใช้มาตลอด เหมือนความสามารถในการฝัน ทุกคืนที่คุณนอนหลับ คุณใช้พลังนี้โดยไม่รู้ตัว คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมคุณจึงมองเห็น รู้สึก สัมผัสสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนในความฝัน ทั้งที่ดวงตากายภาพปิดสนิท พรสวรรค์นี้คุณไม่ต้องไปแสวงหา เพราะมันอยู่ในตัวคุณแล้ว รอแค่คุณจำวิธีเปิดใช้ เหมือนกล้ามเนื้อที่คุณหยุดใช้นานจนลืม หรือคลื่นวิทยุที่คุณเลิกหมุนหามานาน แต่บัดนี้มันกำลังรอให้คุณจูนเข้าไปอีกครั้ง ลองนึกถึงทารกแรกเกิด คุณเคยเห็นเวลาที่พวกเขาจ้องมองความว่าง พร้อมรอยยิ้ม หรือเด็กเล็กที่เล่าเรื่องราวแปลก ๆ ที่ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจ พวกเขาไม่ได้จินตนาการ พวกเขาใช้ความสามารถนี้โดยธรรมชาติ ที่น่าทึ่งคือ สมองของคุณประมวลผลข้อมูลได้มากกว่าที่คุณรู้ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า เราตระหนักเพียงเศษเสี้ยวของข้อมูลที่ประสาทสัมผัสรับเข้ามา คุณเคยรู้สึกว่ามีใครจ้องมอง แล้วหันไปเจอพอดีใช่ไหม หรือเคยรู้อะไรล่วงหน้าก่อนจะเกิดขึ้น นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการที่พรสวรรค์ตามธรรมชาติของคุณทำงานโดยอัตโนมัติ
การวางรากฐาน เสาหลักทั้งสามแห่งการตื่นรู้ภายใน ลองนึกว่าคุณกำลังสร้างด้าน ไม่ใช่แค่บ้านธรรมดา แต่เป็นสะพานเชื่อมสองโลก โครงสร้างนี้มีสามเสาหลัก ที่ปรมาจารย์โบราณค้นพบว่า ขาดเสาใดไป บ้านทั้งหลังจะพังทลาย 1. ความเงียบรู้สำนึก conscious silence ไม่ใช่ความเงียบเพียงเพราะปิดโทรทัศน์ แต่คือความเงียบล้ำลึก ที่ซ่อนอยู่ระหว่างความคิด นั่นคือที่ซึ่งพลังแท้จริงของคุณสถิตอยู่ 2. ลมหายใจศักดิ์สิทธิ์ Sacred Breathing ทุกคนหายใจโดยอัตโนมัติ แต่เมื่อคุณหายใจอย่างมีสติ ลมหายใจจะกลายเป็นสะพานเชื่อมโลกที่มองเห็นและโลกที่มองไม่เห็น 3. สมาธิจดจ่อ Directed Focus จินตนาการว่าความสนใจของคุณเป็นลำแสงเลเซอร์ หากกระจัดกระจายจะไม่มีพลัง แต่หากจดจ่อเพียงจุดเดียว มันจะเจาะทะลุทุกสิ่งได้ เมื่อคุณผสมผสานเสาหลักทั้งสามสิ่งพิเศษจะเกิดขึ้น มันคือสูตรเก่าแก่ที่ปลุกบางสิ่งในตัวคุณให้ตื่น การเตรียมพื้นที่ส่วนตัวของคุณ ก่อนที่เราจะไปสู่เทคนิคเฉพาะ สิ่งสำคัญคือการเตรียมตัวและเตรียมพื้นที่ หลายคนคิดว่าต้องสร้างบรรยากาศหรูหราด้วยเทียน น้ำมันหอม หรือสัญลักษณ์ลึกลับ แม้สิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างบรรยากาศ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ พื้นที่ในใจของคุณ ลองจินตนาการว่าใจของคุณเป็นสวนที่ปล่อยให้รกมาหลายปี เต็มไปด้วยต้นความคิด และอารมณ์ที่เติบโตตามอำเภอใจ ตอนนี้ถึงเวลาเป็นชาวสวนคนใหม่ คุณไม่ต้องรื้อถอนทุกอย่างในวันเดียว แค่เริ่มจากมุมเล็กๆที่สะอาด พื้นที่สงบที่คุณจะเริ่มฝึก การเตรียมตัวเริ่มจาก ตัดสินใจอย่างมีสติ ทุกครั้งที่คุณลงมือฝึก คุณกำลังสร้างช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละวัน จะเป็นในห้องนอน สวนป่าไม้หรือมุมสงบระหว่างพักเที่ยงก็ได้ สถานที่ไม่สำคัญ สำคัญคือเจตนาและความตั้งใจ แม้อุณหภูมิแสงเสียงจะมีผลต่อสมาธิ แต่คุณไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ ความสามารถที่จะฝึกท่ามกลางสภาวะที่เป็นอยู่ คือตัวช่วยชั้นยอด ถนนมีเสียงรถ เยี่ยมเลย ใช้เป็นเครื่องฝึกสมาธิของคุณ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ความสม่ำเสมอ การฝึกวันละ 10 นาที แม้ในสภาวะไม่สมบูรณ์ ดีกว่าการรอโอกาสที่เหมาะสม ที่อาจไม่มีวันมาถึง ทุกครั้งที่คุณสร้างช่วงเวลาเล็กๆ เหล่านี้ คุณกำลังสร้างรากฐานที่มั่นคงให้จิตใจ 7 ลมหายใจ สู่การตื่นรู้เหนือขอบเขตเดิมของจิตใจ นี่คือหัวใจสำคัญของการเดินทาง มันไม่ใช่แค่การฝึกหายใจธรรมดา แต่คือกุญแจที่จะปลดล็อกระดับจิตสำนึกที่คุณอาจไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทำไมต้อง7ลมหายใจ เพราะเลข 7 สะท้อนถึง จักระหลัก 7 จุดในร่างกาย 7 ระดับจิตสำนึก จากตื่นรู้ธรรมดาจนถึงการรับรู้ข้ามมิติ 7 ขั้นของ SCP ตามคำอธิบายคือ ชั้นความลึกที่เราจะจมลึกลงไป ลมหายใจแรกจดจ่อ เหมือนการเปิดหน้าต่างในห้องที่ปิดมานาน สูดลมเข้าลึกๆ จินตนาการว่าคุณกำลังดึงแสงสีทองเข้าสู่ร่างกาย ไม่ต้องเห็นชัด แค่ตั้งเจตนาให้ชัดเจน ผ่อนลมหายใจออก ปล่อยความตึงเครียด เหมือนฝุ่นที่ปลิวหายไป ลมหายใจที่2และ 3 คุณอาจเริ่มรู้สึกเวลาเคลื่อนตัวช้าลง ซึ่งเป็นเรื่องปกติ เพราะจิตของคุณกำลังแยกจากความวุ่นวายของโลก แต่ละลมหายใจควรลึกกว่าครั้งก่อน ราวกับคุณเติมแสงเข้าไปในทุกเซลล์ ผ่อนลมออกให้เปลือกตาหนักลง แต่จิตใจยังคงตื่นรู้ ลมหายใจที่ 4 และ 5 นี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ หลายคนจะเริ่มเห็นนิมิต หรือรู้สึกว่าหน้าผากขยายออก บางคนมองเห็นสีเรืองแสง แม้ตาจะปิด อย่ายึดติด แค่สังเกตอย่างสงบ ลมหายใจสุดท้าย2ครั้ง จิตของคุณจะนิ่งลึกเหมือนยามหลับ แต่ตื่นอยู่เต็มที่ ที่นี่ ม่านบางๆระหว่างสองโรคเริ่มบางลง กุญแจสำคัญคือ อย่าพยายามบังคับ การมองภายในก็เหมือนสัตว์หวายขี้อาย ยิ่งไล่ยิ่งหนี มันจะมาหาคุณเองเมื่อถึงเวลา
จุดบอดของจิตสำนึก คุณเคยสังเกตช่วงเวลาก่อนหลับ ที่คุณไม่ได้ตื่นเต็มตา แต่ก็ยังไม่หลับสนิทหรือเปล่า โบราณเรียกสภาวะนี้ว่า จุดบอดของจิตสำนึก เหมือนวังน้ำวนเงียบๆในลำธารความคิด เป็นช่วงที่ทุกอย่างหยุดนิ่งชั่วครู่ มันไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือพื้นที่พิเศษที่สิ่งมหัศจรรย์สามารถปรากฏขึ้น จุดบอดนี้คุณมองตรงๆไม่เห็น แต่คุณสัมผัสมันได้ หากเรียนรู้การรับรู้ด้วยวิสัยทัศน์รอบข้างในใจ เริ่มจากการเฝ้ามองความคิดโดยไม่ยึดติด จนกระทั่งคุณเริ่มเห็น ช่องว่างเล็กๆ ระหว่างความคิด ช่องว่างนี้คือประตูด่านแรก เมื่อคุณยืดช่วงเวลานี้ได้ เวลาจะดูยืดออก การรับรู้ลับๆจะชัดขึ้น ข้อมูลที่ซ่อนมาตลอดจะเริ่มโผล่มาเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการมองเห็นสิ่งที่อยู่เหนือความรู้เดิมๆ ระบำของคลื่นสมอง คุณเคยสังเกตไหม ว่าจิตใจคุณเปลี่ยนสถานะตลอดทั้งวัน บางครั้งตื่นตัวแจ่มใส บางคราวผ่อนคลาย บางจังหวะเหมือนระหว่างหลับกับตื่น สภาวะเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการเต้นรำของคลื่นสมอง จิตใจคุณคือมหาสมุทรที่มีคลื่นหลายชั้น ระดับผิวน้ำเต็มไปด้วยความคิดฟุ้งซ่าน เหมาะกับชีวิตประจำวัน แต่หากคุณอยากเข้าถึงวิสัยทัศน์ภายใน คุณต้องดำลงลึก ที่ก้นสมุทรนั้น เงียบ สงบ รับรู้ได้ชัดเจน คุณอาจเคยสัมผัสโดยไม่รู้ตัว ช่วงก่อนหลับ หรือขณะเดินเล่นอย่างสงบ ที่ความคิดลึกๆผุดขึ้นมา สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ คุณเรียนรู้ที่จะดิ่งลงไปได้โดยตั้งใจ ให้สังเกตว่าเมื่อใดคุณเปิดกว้างมากที่สุด เช่น ตอนเช้าตรู่ หรือยามพลบค่ำ ช่วงเวลาเหล่านี้คือ ประตูธรรมชาติที่ม่านสองโลกบางที่สุด เมื่อฝึกจนเชี่ยวชาญแล้ว คุณจะเปลี่ยนคลื่นสมองเหมือนนักดนตรีสลับโน้ต จิตของคุณจะเป็นเครื่องดนตรีที่คุณบรรเลงเอง ผู้พิทักษ์หน้าประตู ตอนนี้คุณกำลังมาถึงจุดสำคัญของการเดินทาง ความท้าทายที่รออยู่ อย่ากลัวมันนะคะ ถ้าไม่เจอเลย นั่นต่างหากที่น่าเป็นห่วง เพราะมันหมายถึงว่าคุณยังไม่ได้เคลื่อนตัวจริงๆ ผู้พิทักษ์เหล่านี้ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูในร่างทดสอบ ที่จะสอนบทเรียนสำคัญ ผู้พิทักษ์คนแรกคือความสงสัย ไม่ใช่แค่สงสัยว่า วิธีนี้ได้ผลไหม แต่เป็นความสงสัยลึกๆในใจ ที่คุณเริ่มตั้งคำถามกับความจริงทั้งมวล คุณอาจรู้สึกว่าทุกอย่างที่เคยเชื่อกำลังสั่นคลอน นี่เป็นเรื่องปกติ คุณกำลังรื้อถอนการหล่อหลอมหลายปีว่ามีอะไรเป็นไปได้ และเป็นไปไม่ได้ ผู้พิทักษ์คนที่สองคือความกลัว ไม่ใช่ความกลัวแบบเจออันตราย แต่เป็นความหวาดหวั่นลึกๆว่า ถ้าเราสูญเสียความเข้าใจเดิมไปจะเป็นอย่างไร เหมือนยืนริมสระน้ำลึก คุณรู้ว่าคุณว่ายน้ำได้ แต่ข้างในมีบางอย่างลังเลก่อนจะก้าวลงไป ผู้พิทักษ์คนที่สามคือ ความใจร้อน ในโลกที่ทุกอย่างต้องรวดเร็ว นี่อาจเป็นบททดสอบที่ยากที่สุด คุณจะอยากได้ผลทันที สัญญาณชัดๆว่าคุณก้าวหน้าแล้ว แต่การมองภายในเปรียบเหมือนสวน คุณไม่อาจบังคับให้ต้นไม้โตเร็วขึ้น ความใจร้อนเป็นโอกาสให้คุณสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับเวลา ผู้พิทักษ์ที่ละเอียดที่สุดคืออัตตาทางจิตวิญญาณ เมื่อคุณเริ่มเห็นสิ่งใหม่ๆ สัมผัสประสบการณ์ลึกซึ้ง คุณอาจรู้สึกว่า ฉันพิเศษ นี่คือบทเรียนเรื่องความถ่อมตนและการแยกแยะ เพราะประสบการณ์ที่ลึกที่สุดมักเกิดขึ้น เมื่อเราปล่อยความอยากเป็นคนที่มองเห็นได้เหนือกว่า ผู้พิทักษ์ทั้งหมดนี้จะไม่หายไปถาวร แต่จะกลายเป็นเพื่อนร่วมทาง ความสงสัยแปรเปลี่ยนเป็น ปัญญาแยกแยะ ความกลัวแปรเปลี่ยนเป็น ความเคารพต่อสิ่งไม่รู้ ความใจร้อนแปรเปลี่ยนเป็น ความซาบซึ้งในกระบวนการ อัตตาแปรเปลี่ยนเป็น ความถ่อมตนแท้จริง ทุกครั้งที่คุณเจอความต้านทาน จงจำไว้ นี่ไม่ใช่อุปสรรค แต่มันคือพิธีการเปลี่ยนถ่าน ช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้ มีช่วงเวลาหนึ่งที่ทุกคนจะสัมผัส แม้ว่าพวกเขาจะเรียกมันต่างกัน บางคนเรียกว่า คลิก บางคนบอกว่าเหมือนก้าวกระโดดควอนตัม แต่คำพูดไม่อาจบรรยายได้หมด มันเหมือนจะอธิบายรสน้ำให้คนที่ไม่เคยลิ้มรส แต่เมื่อมันเกิดขึ้นคุณจะรู้แน่นอน สัญญาณแรกมักละเอียดสะออน สีสันดูสดกว่า บังเอิญแบบมีความหมายเกิดบ่อยขึ้น หรือคุณตื่นมาด้วยความรู้สึกว่าคุณได้เดินทางไปยังสถานที่ที่อธิบายไม่ได้ ประสบการณ์นี้อาจนุ่มนวลเหมือนเสียงกระซิบ หรือแรงเหมือนประกายปัญญา สำหรับบางคน มันเหมือนการถอดผ้าปิดตาที่มองไม่เห็น โลกดูใหม่ทั้งหมด แม้ไม่มีอะไรรอบตัวเปลี่ยนไป บางคนค่อยๆรู้ตัวทีละน้อย จนวันหนึ่งถึงเข้าใจว่า แสงสว่างมาแล้ว สิ่งที่น่าทึ่งคือ การตื่นรู้จะมีหลายชั้น เมื่อคุณคิดว่าถึงยอดแล้ว คุณกลับพบว่ามีประตูอีกมากรอเปิดอยู่ นี่คือการเปิดห้องหนึ่ง แล้วพบว่าข้างในมีห้องอีก10ห้อง สิ่งสำคัญที่สุด คุณไม่สามารถบังคับให้ช่วงเวลานี้มาได้ มันเหมือนความรัก ยิ่งคุณพยายามจับ ยิ่งหลุดลอย หน้าที่ของคุณไม่ใช่บังคับให้มันมา แต่คือสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อมัน และอยู่กับปัจจุบันเต็มที่เมื่อมันเกิด แปลกดีที่มันมักเกิดขึ้น ตอนคุณยอมวางการค้นหาอย่างสิ้นเชิงไป การนำทางในน้ำลึก เมื่อวิสัยทัศน์ภายในตื่นขึ้น คุณจะเข้าสู่พื้นที่ใหม่ที่ไม่คุ้นเคย เหมือนคุณได้สัมผัสความสามารถศักดิ์สิทธิ์ที่มองสิ่งที่เคยมองไม่เห็น แต่ข้างในพลังนี้คือ ความรับผิดชอบ คุณต้องเรียนรู้การเดินทางในชั้นความจริงเหล่านี้ ด้วยปัญญาและความระมัดระวัง คุณจะเริ่มสังเกตว่าเวลาบิดเบี้ยวแปลกๆ บางช่วงเหมือนยืดยาว บางช่วงเหมือนหดสั้น คุณอาจมีประกายปัญญาที่รวมความรู้หลายปีในเสี้ยววินาที หรือรู้สึกถึงเหตุการณ์ก่อนที่มันจะเกิด อย่าตกใจนะคะ เหมือนกับการเรียนว่ายน้ำ ตอนแรกน้ำจะรู้สึกแปลก แต่เมื่อฝึกคุณจะเคลื่อนไหวได้ลื่นไหลขึ้น เหตุบังเอิญที่ลึกซึ้งจะเกิดจนคุณไม่อาจเรียกมันว่าบังเอิญได้อีก เหมือนจักรวาลกำลังสื่อสารกับคุณ ผ่านสัญลักษณ์และสายสัมพันธ์ หน้าที่ของคุณคือ เรียนรู้ที่จะอ่านมัน ไม่ใช่เป็นคำทำนายตายตัว แต่เป็นป้ายบอกทางสู่ความเป็นไปได้ สิ่งสำคัญคือต้องรักษาสมดุล ระหว่างความมั่นใจกับการแยกแยะ เหมือนที่ตาคุณแยกได้ว่า ต้นไม้จริงกับเงาสะท้อนในน้ำต่างกัน วิสัยทัศน์ภายในก็จะเผยให้เห็นความจริงหลายชั้น บางครั้งเป็นความฝันเชิงสัญลักษณ์ บางครั้งเป็นภาพอนาคตที่อาจเกิด หรือเป็นประกายปัญญาลึกๆ เกี่ยวกับความจริง กุญแจคือการสร้างสิ่งที่โบราณเรียกว่า สมอ ไม่ใช่จุดตายตัวที่ต้องยึด แต่คือความเชื่อมั่นลึกๆ ว่าคุณจะทรงตัวได้ ไม่ว่าพื้นที่จะไม่คุ้นเพียงใด สมอนี้สร้างจากการฝึกอย่างต่อเนื่อง การสังเกตอย่างมีสติ และที่สำคัญที่สุด คือ ความซื่อสัตย์ต่อตนเองอย่างเต็มที่ การกลับมาและการผสาน สุดท้ายเรามาพูดถึงส่วนสำคัญที่สุดของการเดินทางคือ การนำสิ่งที่ได้กลับมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะการเข้าถึงสภาวะลึกจะไร้ค่า หากคุณไม่สามารถใช้มันในชีวิตจริงได้ ที่ร้านค้า ที่ทำงาน หรือกับคนที่คุณรัก การผสานเริ่มต้นจากงานง่าย ๆ แต่ท้าทายคือ การวางเท้าไว้ในสองโลกพร้อมกัน ลองจินตนาการว่า คุณคือนักแปล ที่เดินข้ามสองภาษา ภาษาแรกคือประสบการณ์ธรรมดา อีกภาษาคือการรับรู้ที่ขยายใหญ่ ตอนแรกคุณอาจรู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าในโลกเดิม เหมือนดูหนังเรื่องเดิม แต่มีคำบรรยายใหม่ที่ลึกซึ้งกว่า เคล็ดลับสำคัญของการผสานคือ การเขียนบันทึกนักเดินทาง หรือ Navigator Journal ไม่ต้องเป็นไดอารี่ทางการ โน้ตในมือถือก็ใช้ได้ ที่สำคัญคือ บันทึกสิ่งที่คุณพบ และมันส่งผลต่อชีวิตจริงอย่างไร เช่นจดว่า คุณเปลี่ยนเส้นทางเพราะลางสังหรณ์จนรอดรถติด หรือคุณโทรหาเพื่อนตรงจังหวะ ที่เขาต้องการใครสักคน เหตุการณ์เล็กๆ เหล่านี้จะกลายเป็นจุดอ้างอิง ที่พอเชื่อมต่อกันแล้ว คุณจะเห็นแผนที่ใหญ่ ความขัดแย้งสุดท้าย นี่คือความขัดแย้งที่งดงามที่สุด เมื่อคุณผสานประสบการณ์พิเศษเหล่านี้ เข้ากับชีวิตประจำวันมากขึ้น สิ่งมหัศจรรย์ที่เคยรู้สึกไม่ธรรมดา จะค่อยๆ กลายเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่ในแง่ที่มันหมดความพิเศษ แต่เพราะความปกติของคุณได้ขยายตัวไปโอบรับสิ่งเหล่านี้ไว้แล้ว วิสัยทัศน์ภายในจะกลายเป็นธรรมชาติ พอๆกับสายตากายภาพ จะไม่มีเส้นแบ่งระหว่างความศักดิ์สิทธิ์กับชีวิตประจำวัน ทุกสิ่งจะผสมกลมกลืนกัน กลายเป็นการเต้นรำของการค้นพบ และความพิศวงที่ต่อเนื่องไม่สิ้นสุด และนี่คือความจริงสูงสุด การผสานไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกวันจะมอบโอกาสใหม่ๆ ให้คุณลึกซึ้งในความเข้าใจ ละเอียดอ่อนในมุมมอง ใช้ปัญญานั้นในทางสร้างสรรค์และเปี่ยมความหมาย ตราบใดที่ประกายความอยากรู้อยากเห็นยังลุกโชน ทุกช่วงเวลาธรรมดา ก็มีศักยภาพซ่อนอยู่ ศักยภาพที่จะเผยสิ่งไม่ธรรมดา คุณได้เดินก้าวแรกแล้ว คุณเพิ่งได้ค้นพบเทคนิคโบราณ ที่เคยถูกเก็บงำไว้จากสายตาของคนทั่วไป มานานหลายร้อยปี แต่หนทางข้างหน้านั้นไม่มีที่สิ้นสุด เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่นับไม่ถ้วน ทุกคนที่เคยเดินบนเส้นทางนี้ ต่างค้นพบ หนทาง เฉพาะตัวในการสำรวจขอบเขตจิตสำนึกที่ไม่เคยมีแผนที่ หากการเดินทางนี้จุดประกายหัวใจคุณ ลองจินตนาการดูสิคะว่า พวกเราจะค้นพบอะไรกันได้อีกมากมายเพียงใด กดติดตามช่องของเรา เปิดแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ เราจะร่วมกันเปิดเผยความลับของจักรวาล และเรียนรู้วิธีนำพลังแห่งปัญญามาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วพบกันในวิดีโอถัดไปนะคะ